เอาเลยค่ะ ดูสภาพนะคะ พี่ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้สตาร์ทไม่ได้ใช่ไหมคะ
เอายังคะ
เอาเลยค่ะ โอ้นี่จะเป็นครั้งแรกนะคะ ของพี่ Lucky นะคะณสวนลุงโทนะคะ โอ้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 
นะสวน
โอ้โห ไปเลยไปเลยนะคะ
อะไรนะคะเราจะพาน้องพลอยแว้นกันนะคะวันนี้
พาแว้นกันค่ะ โฮ้
เม
ย เฮ้ย
เพราะว่าลุงโทบอกว่าให้ถ่ายตั้งแต่สุดสวนแกเลยค่ะ
เฮ้ย ถ่ายสุดสวนแกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยนี่เราจะแบบ นี่นี่สวนทุเรียนนะคะ มีความกว้างใหญ่มากนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เราจะแบบพาไปเที่ยวเลาะเลาะดูบรรยากาศรอบๆสวนทุเรียนนะคะ
ค่ะ
อ่าเลี้ยวเลี้ยวฝั่งไหนก็ได้ค่ะ
อ่าเลี้ยวฝั่งไหนก็ได้นะคะ
อ่า
อันนี้ข้างหน้าคือสวนยางนะคะ
ข้างหน้าเป็นสวนยาง นี่นี่ นี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นสวนยางนะคะโหสุดยอดเลยอะโอ้ย
นี่นะคะเออ นี่ เดี๋ยวเราจะพาไปแล้วนะ
เด็กแว้น ตอนเนี้ย อุ้ยอุ้ยมีทุเรียนมีทุเรียน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทักเข้าไปทั่วนะคะ ตอนนี้
ใช่ค่ะ ตอนนี้ตอนนี้เราเป็นเด็กเด็กสุราษฎร์หนึ่งวันนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นเด็กสุราษฎร์หนึ่งวันโอ้ยพี่หนูจะเข้าป่าแล้วเนี่ยโอ้ย
เป็นเด็กสุราษฎร์ค่ะ โอ้ ยฟินใช่ไหมคะฟินใช่ไหมคะ
ฟินมากค่ะ แล้วนี่ข้างนี้ก็จะเป็นเอ่อ อะไรนะสวนยางเนาะ
สวนยางค่ะธรรมชาติสุดๆเอ่
ใช ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุเรียนแล้วก็เป็นสวนยางนะคะ
๊ ใช่ค่ะ
เฮ้ยคือแบบว่าเหมือน อารมณ์แบบว่าเหมือนในหนังเกาหลีอะที่แบบ อะไรนะ
อันยอง
อันยอง อันยองอย่าเพิ่งพาไอเข้าป่านะ อันยอง
อันยองเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวจะพาไปตั้งแต่ต้นทางของสวนของคุณลุงนะคะ
ไปไป ใช่ค่ะ อันนี้เมื่อตะกี้เราออก
วันนี้เราเราแบบ ทำจัดทรงผมให้สวยงามหน่อยนึง
ใช่แล้วค่ะ โอเคพร้อม
คือคือถ้าเราไม่สวยเราต้องพยายามสวยให้ได้นะคะ
ไม่สวยแต่เรามีความพยายามนะคะ เออ
เออเออเป็นไงล่ะเออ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 
เออ ให้มันโลซะบ้างเออ เออ
แงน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 
แป๊บนึงแป๊บนึงปรับกล้องก่อน
เฮ้
เฮ้ย ภาพโคตรสวยอ่ะ นี
มาแว้นกั่นนะ
ฝั่งนี้จะเป็นอ่อสวนทุเรียนนะคะสวนทุเรียน
ค่ะ ใช่ค่ะสวนทุเรียนของคุณ
สวยอ่ะ ของคุณลุงโทนะคะไอ้สวนทุเรียน
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายหน้าสวนให้ดูด้วยนี่คือลุงเขาบอกว่าหนูหนูขับตั้งขับตั้งแต่ต้นสวนลุงเลยลุงอยากอวดอะไรอย่างนี
มา นี่นี่สวนลุงเขานะคะ
้ ใช่ค่ะทุกต้นมีทุเรียนดกมากเลยนะคะ
มาก ใช่ททุเรียนแกดกมากนะคะ นี่นี่จากที่สังเกตเห็นในภาพนี่นะคะ ก็คือเป็นเป็นต้นเล็กๆ แต่ว่ามีทุเรียนนะคะ มีทุเรียนดกเต็มต้นเลย
ใช่ ใช่
สวยมากอ่ะ บอกเลยอ่ะ
ใช่ค่ะโหนี่เราขนาดเราขี่แบบว่าเร็วมากเลยยังไม่สุดสวนเลยนะคะ
ยังไม่สุดสวนแกเลยค่ะ ตอนนี้แล้วแกบอก
ไม่ธรรมดานะคะบอกเลย
แกแกบอกว่า เออ ฝากเนื้อเออหนูบอกว่าฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะแกบอกว่าไม่ต้องฝากทิ้งไว้ที่นี่เลยโอ้โห
ทิ้งไว้ที่นี่เลยแกจะเก็บเราไว้ทั้งสองคน
กลัวสวนลุงจะทุเรียนหมดเนี่ยแหละไม่ใช่อะไรหรอก
หมดสวนใช่ไหมหรือว่าเราหรือว่าเราจะกิ้งกลับกรุงเทพกัน
โอ้ก็ไม่แน่นะพี่นะ
โอ้ยธรรมชาติสุดๆมาพาพาน้องพลอยแว้นครั้งแรก
ชอบอ่ะ นี่เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงไอ้เลยเลย